พบกับ พอนักคิดครับเล่าข่าวเล่าสาระดีๆ สู่พี่น้อง นะครับ ทางด้าน ข่าวสารทางราชการหรือว่าสาระความรู้ความเคลื่อนไหวนะครับหน่วยงาน ต่างๆพบกับความรู้ทางด้านการทำระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวใหม่ของกรมสรรพากรที่มอบหมายให้โรงเรียนหรือว่า วัดนะครับหรือโรงพยาบาลครับชื่อว่าโปรแกรม e-donation นะครับระบบนี้ นะครับเป็นระบบที่ กรมสรรพากรครับพัฒนาขึ้นเป็นการรองรับข้อมูลการรับบริจาคของ สถานศึกษาศาสนสถานโบราณ โรงพยาบาลองค์กรสาธารณกุศลนะครับอำนวยความสะดวกในการที่จะให้คนมาบริจาคนะครับ โดยไม่ต้องเก็บหลักฐานโดยไม่ต้องเก็บหลักฐานเมื่อก่อนก็คือมีใบอนุโมทนาบัตรนั่นแหละครับนะ นี่การช่องทางการบริจาคนั้นมีอยู่2ช่องทางครับพี่น้องครับก็คือบริจาคเป็นเงินสดปกตินี่แหละครับแล้วก็ หน่วย รับบริจาคก็จะมา คีย์ข้อมูลนะครับผ่านระบบให้นะครับ ไม่ต้องปริ้นเป็น paper หรือเป็นเกียรติบัตรออกนะครับ ช่องทางที่2คือบริจาคโดยผ่านการให้บริการของธนาคารพาณิชย์ครับ QR code บาร์โค้ดนี่นะครับ สแกนแล้วก็บริจาคเงินได้เลยนะครับ ครับนี่ ครับผม คำว่าหน่วยรับบริจาคคือผู้ใดครับนะครับหน่วยบริจาคได้แก่ครับมีอยู่4ประเภทอย่างนี้นะครับใหญ่ๆเนาะ1สถานศึกษาหรือโรงเรียนนี่แหละครับนะ2ศาสนสถานทุกศาสนา3ก็คือพวกโรงพยาบาลนะครับต่างๆ4องค์กรสถานสาธารณกุศลนะครับนะ องค์กรนี้ก็คือตามประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่2นะครับ แห่งประมวลรัษฎากรในมาตรา3วงเล็บ4วงเล็บขอแห่ง พระราชกฤษฎีกาออกในความประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับนี่คือ พวกสถานสาธารณกุศลนะครับ ส่วนประโยชน์ของหน่วยรับบริจาคโปรแกรมนี้ให้ขึ้นมานะครับก็มีประโยชน์สำหรับผู้บริจาคแล้วก็ประโยชน์สำหรับผู้หน่วยรับบริจาค ประโยชน์สำหรับผู้บริจาคคือไม่ต้องจัดเก็บเอกสารการบริจาคนะครับ ก็คือบ่ต้องมีไอ้ใบเสร็จบ่ต้องมีอนุโมทนาบัตรนะครับ2ได้รับเงินคืนภาษีเร็วขึ้นนะครับ ถ้าบริจาคมากๆก็ได้ลดหย่อนภาษีเนาะ3ตรวจสอบข้อมูลการบริจาคได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับบนเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับ
www.rd.
www.go.th นะครับตรวจสอบข้อมูลว่าเจ้าของบริจาคไปได้เท่าใดแล้ว นะครับก็ตรวจสอบสินได้นะครับพอสิ้นปี นะครับภาษีเงินได้จะเสียภายในเดือนมีนานะครับผมนะ ก็จะได้ไปเช็คดูสำหรับประโยชน์ของหน่วยบริจาคครับหนึ่งบ่ต้องจัดทำหลักฐานเอกสารการบริจาคเป็นกระดาษนะครับสองบ่ต้องจัดเก็บ สำเนาหลักฐานการบริจาคนะบ่ต้องนะครับเช็คในระบบได้เลยสามลดค่าใช้จ่ายในการจัดทำหลักฐานนะครับ ประหยัดเวลาประหยัดบุคลากรหมดแล้วครับ สี่เข้าไปดูข้อมูลการรับบริจาคได้ที่เว็บไซต์ของสรรพากรได้นะครับ www. อันเดียวกันเด้อ นะตลอด24 ชั่วโมง หาครับสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้รับบริจาคนะครับว่า เราบริจาคมาแล้วก็สามารถเช็คข้อมูลได้เลยนะครับ ว่าบริจาคไปล้านหนึ่งนี่ในระบบมีล้านหนึ่งบ่นะครับ อันนี้เราบริจาคไปใส่ผิดวัตถุประสงค์บ่อะไรเงี้ยครับตรวจเช็คได้เลยนะครับเนาะดูแนวทางครับแนวทางหรือขั้นตอนให้จังไดนะครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เพิ่งประกาศใส่แล้วครับ แต่ละ สถานต่างๆ ก็ยังบ่ทันได้มีความเข้าใจครับจังซี่ครับพี่น้องครับก็ ไปติดต่อที่กรมสรรพากร นะครับสรรพากรอำเภอสรรพากรจังหวัดนี่แหละครับเนาะ เพื่อไปขอข้อมูลการรับบริจาค นิติบุคคลและหน่วยรับบริจาคนะครับ จะต้องดำเนินการอย่างนี้นะครับเนาะ หนึ่งต้อง มีเลขประจำตัว หน่วยรับบริจาคก็คือเลข13หลักนะครับ ของหน่วยรับบริจาคนะโรงเรียนก็ต้องมี วัดก็ต้องมีนะครับโรงพยาบาลก็ต้องมีอย่างสี่เนาะ ครับ เข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ นะ ที่เว็บไซต์กรมสรรพากรนะถ้าบ่ทันได้มีก็ ไปยื่นขอที่สรรพากรอำเภอได้เลยนะครับนะ สรรพากรพื้นที่อำเภอพื้นที่สาขาเขาเรียกเป็นกันเนาะครับเนาะ ทีนี้มาเบิ่งว่า พอได้เอกสารหลักเห็นไหนครับ การลงทะเบียนเพื่อจะลงเข้าในระบบนะครับ ก็คือ เอกสารทั้งสี่ครับ เตรียมไปยื่นที่สรรพากร พื้นที่หรือสรรพากรพื้นที่สาขาเนาะครับเนาะ มีสำเนาหนังสือรับรองการจัดตั้งสถานศึกษาศาสนสถาน นะครับถ้าเป็นเอกชนก็ต้องมี แล้วก็ถ้าเป็นโรงเรียนของหลวงก็จะมีพวกประวัติพวกสมมติหมายเหตุนะครับทายสำเนาแล้วก็แนบไปแล้วก็เซ็นผอ.เซ็นรับรองนะครับ ไปได้นะครับเนาะนี่ เพิ่นก็ให้อนุโลมให้อยู่ครับเพราะว่าโรงเรียนของรัฐเนี่ยจะบ่มีหนังสือการจัดตั้งครับ มันหลายปีแล้วบ่มีดอกครับเนาะ อันที่สองสำเนาแต่งตั้งผู้มีอำนาจก็คือ ผู้มีอำนาจนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนก็คือนะครับผอ.โรงเรียนนี่แหละครับ ก็ จะมีคำสั่งแต่งตั้ง นะครับ ให้ดำรงตำแหน่งโรงเรียนนั้น นะครับ ก็แนบไป นะครับสำเนาบัตร อันที่สามคือสำเนาบัตรประจำตัว ผู้มีอำนาจสำเนา บัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรข้าราชการนี่แหละครับนะของผู้มีอำนาจก็คือของผอ.โรงเรียนผอ.โรงพยาบาลนะครับเนาะ นะครับในรับบริจาคสามารถยื่นหลักฐานได้นะครับ ที่บ้านถือไปเซ็นสำเนาถูกต้อง ข้อมูลส่วนหนึ่งครับที่ต้องกรอกลงไปก็คือหนึ่งพื้นที่สาขาอีเมลกับเบอร์โทรนะครับผู้มีอำนาจนะครับนี่ก็ต้องเตรียมไว้
ยื่นที่สรรพากร อี
นะครับ ครับก็ เมื่อเอาเอกสารไปยื่นแล้วนะครับเอกสารสรรพากรพื้นที่สรรพากร นะครับพื้นที่ก็อำเภอหรือสรรพากรอำเภอ ครับเมื่อเขายื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วสรรพากรอำเภอก็จะนำส่งสรรพากร เขตพื้นที่นะครับหรือสรรพากรจังหวัดนะครับเนาะ ก็จะได้เปิดระบบให้เฮานะครับที่นี่ เขาลงทะเบียนเสร็จนะครับก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับใบที่เป็นใบข้อมูลของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็ผู้มีอำนาจนะครับเซ็น นะครับ เอาไปแนบกับหลักฐาน3อย่างนั้นด้วยนะครับเราไปยื่นที่จังหวัด ครับ ก็ถ้ามีข้อมูลครบนะครับเขาสามารถที่จะเข้าในโปรแกรม e-donation เราไปลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนก็กรอกข้อมูลพวกอีเมลพวก เบอร์โทรแล้วก็ ใส่เลข13หลักที่ได้จากสรรพากรนะครับแล้วก็ปริ้นออกมาครับปริ้นออกมาเสร็จปั๊บก็จะได้อีกใบหนึ่งมาครับเราจะมี ปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็จะมีช่องให้เฮาผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับเซ็นนะครับ แล้วก็เอาไปแนบ นะครับ กับเอกสาร3ตัวนั้นแล้วก็ไปยื่นที่สรรพากรอำเภออีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของสรรพากรอำเภอนะครับที่ยื่นไปสรรพากรจังหวัดหรือสรรพากรเขตพื้นที่นี่นะครับเนาะ นะครับเขาก็จะเปิดระบบให้ก็จะส่งข้อมูลมาทางอีเมลว่าคราวนี้คุณได้ รับการอนุมัติอนุญาตนะครับให้ใช้ระบบ e-donation แล้วนะครับดังตัวอย่างนะครับเนาะครับ การใช้ระบบ e-donation นะครับนะก็คือไม่ต้องไปติดตั้งยังโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับระวางสั่นนะครับ สามารถเขาเช็คได้มีอินเทอร์เน็ตก็เขาในเปิดในคอมพิวเตอร์ได้คีย์ข้อมูลได้นะครับจะมีคน บริจาคก็คีย์ไปนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของโปรแกรมนี้นะครับ การ รับบริจาค นะครับ โดยตรงนี่นะครับ ที่ต้องบันทึกข้อมูลอย่างแน่ครับ นี่เป็นความรู้นะครับเนาะ หนึ่งก็คือ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ บันทึกเฉพาะการบริจาคเงิน แต่ถ้าเป็นกรณี เป็นนิติบุคคลนะครับ บันทึกการบริจาคเงินและทรัพย์สิน โดยหน่วยรับบริจาคจะต้องบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับ หนึ่งเลข13หลักของผู้บริจาค นะครับ ตามด้วยชื่อสกุล บุคคลธรรมดานะครับเนาะ ถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือ ชื่อนิติบุคคลนะครับ ระบบจะค้นหาและแสดงให้เห็นโดยอัตโนมัติครับตัวนี้ครับ ต่อไปครับวันเดือนปีที่บริจาคครับ แล้วก็จำนวนเงินและมูลค่าทรัพย์สินครับ กรณีเป็นนิติบุคคลนี่แหละครับ ที่ต้องกรอกในข้อมูลไม่ยากครับ มีอยู่ 2-3 อย่างนี่แหละครับ เราก็ เซฟไปแค่นั้นเองนะครับเนาะ กรณีที่จะบริจาคผ่าน QR code หรือว่าผ่านธนาคารพาณิชย์ที่จังไหนครับ เราก็หน่วยรับบริจาคก็ต้องไปติดต่อธนาคารครับ เพื่อขอ QR code กับธนาคารบาร์โค้ดกับธนาคารนะครับ แล้วก็มา เอาไว้กับโรงเรียนกับโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผู้ใดจะ นั่นก็ สแกน QR code แสดงความจำนงแล้วก็สแกนนะครับ อันนี้ ไม่ครอบคลุมถึงนิติบุคคลนะครับ โดยหน่วยรับบริจาคเนี่ยที่ประสงค์จะรับบริจาคผ่านธนาคารต้องดำเนินการอย่างนี้ครับ ก็คือ อย่างว่าล่ะครับ ขอมีเลขประจำตัว หน่วยรับบริจาคแล้วก็ไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ โรงเรียนก็จะมีแล้วเนาะครับเนาะก็คือมีรายได้สถานศึกษานั่นแหละครับนะ ถ้ามีแล้วก็ไปติดต่อกับเพิ่นนะครับ นะ ซึ่งเปิดโดยผู้มีอำนาจลงนามนะครับ เราติดต่อเพิ่นก็จะให้ QR code มานะบ่ยากครับบ่ยากครับ ธนาคารที่ร่วมโครงการนะครับระยะที่หนึ่งก็กรกฎาคม61ที่ผ่านมานี่แหละครับจำนวน5ธนาคารครับ ธนาคารกรุงไทยครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทยและธนาคารออมสินครับ แล้วก็มีระยะที่2นี่ก็จะเริ่ม ให้ช่วงไปนี่แหละครับ ตุลามานี่นะครับ4ธนาคารคือกสิกรไทย ธนาคารธนชาตธนาคารกรุงศรีอยุธยาและธนาคารมิซูโฮครับผู้ที่จะประสงค์บริจาคจะขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ จะต้องเฮ็ดจังไดครับ ก็คือ หากต้องการลดหย่อนภาษีก็แสดงความประสงค์ในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีดังนี้ครับกรณีเป็นเงินสดนี่ก็ให้แจ้งหน่วยรับบริจาค บันทึกข้อมูลระบบก็จะ ลิงก์ไปหาระบบ e-donation นะที่ข้อมูลอยู่นั่นแหละครับข้อมูลนะครับ ส่วนบริจาคผ่านธนาคารพาณิชย์ก็สแกน QR code ผ่าน ธนาคารให้ธนาคารเป็นตัวกลางในการรับบริจาคแล้วก็ส่งข้อมูลการบริจาคไปที่กรมสรรพากร เวลาเขาไปยื่นแล้วก็คีย์ข้อมูลใน13หลักมันขึ้นปรื๊ดนั่นแหละครับนะ ไม่ยากครับเมื่อดำเนินการ ตั้งแต่แล้วนะครับกรมสรรพากร นะ ก็คือมันจะขึ้นข้อมูลให้เห็นนะครับไม่ต้องห่วงครับถ้าคีย์ข้อมูลแล้วอยู่ที่ว่าตอนที่เขาบริจาคเขาคีย์ข้อมูลไหนเขาสมบูรณ์บ่เนาะครับเนาะนี่ก็ สอบถามไปยังหน่วยบริจาคครับ ขั้นตอนการบริจาคเงินผ่านธนาคารพาณิชย์หรือ QR code นี่นะครับ และการใช้สิทธิลดหย่อนภาษี คงจำไม่นะครับว่าได้ใช้ได้เฉพาะบุคคลธรรมดานะครับเรื่องนี้นะครับเนาะ บริจาคเงินนะครับเพื่อใช้ในลดหย่อนภาษีโดยผ่านธนาคารนะครับหนึ่งประชาชนนี่เลือกใช้ mobile banking นะครับก็คือออนไลน์นี่นะครับสองธนาคารใดก็ได้ที่เขาร่วมโครงการ นะครับโดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขา แล้วก็มีตัวช่องตัวเมนูนะครับให้สแกนนะครับ นะก็ไปสแกนแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ จะมีการส่งข้อความประสงค์ส่งข้อมูลเพื่อ ใช้สิทธิลดหย่อนภาษี นะครับข้อมูลการบริจาคจะถูกบันทึกใน e-donation ภายใน2 วันทำการ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับฟรีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีหักค่าธรรมเนียมนะครับบริจาคไม่ได้หลายครับบริจาคให้โรงเรียนก็ได้หลายเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้บุญ นะครับ บริจาคหลายก็เลยก็ลดหย่อนหลายครับพี่น้องครับนั่นไม่ต้องห่วงครับ บริจาคไปแล้วเฮ็ดจังไหนครับสิฮู้ว่าใช้สิทธิ์ได้บ่นะครับ ก็บ่ต้องตกใจอย่างที่ว่าล่ะครับเมื่อสแกนแล้วเนี่ยข้อมูลบ่จะลิงก์ไปพุ่นล่ะครับนะ ลิงก์ไปธนาคารก็ลิงก์ไปที่ข้อมูลของกรมสรรพากรนะครับ e-donation นะครับ ก็ให้แอปพลิเคชันนั้นนะครับก็จะบอกว่า ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไหมนะครับ เขาก็แจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชันนั้นนะครับ สังเกตดีๆนะครับ การไปเฮ็ดบุญนี่นะครับก็ ต้องสังเกตสัญลักษณ์ที่มี คำว่า e-donation นะครับ อยู่บนหัว QR code นำนะครับอันนี้ มันจะมีตัวอย่างเช่นครับเติมบุญนี่ก็ได้ครับผ่านเติมบุญ นะครับ QR code e-donation ของเซเว่นนี่ก็เฮ็ดนะครับของธนาคารต่างๆนะ ก็จะมีคำว่า e-donation อยู่บน QR code ทุกตัวนะครับนะ อันนี้ก็ ให้สังเกตก่อนที่สแกนนะครับ จะได้บ่ผิดพลาดครับผม การส่งข้อมูลระหว่างธนาคารและระบบ e-donation ของสรรพากรนะมีความปลอดภัยบ่วัดที่ครับนะการส่งข้อมูลของธนาคารกับระบบ e-donation ครับเป็นระบบพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะสำหรับการส่งข้อมูลการบริจาคครับมีความปลอดภัยครับตามมาตรฐานไอทีครับ การส่งข้อมูลจะดำเนินการเฉพาะผู้บริจาคแจ้งความประสงค์นะครับให้ธนาคารส่งข้อมูล เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีเท่านั้น รับรองว่าปลอดภัยครับ ถ้าผู้บริจาคจะทราบได้อย่างไรว่าหน่วยรับบริจาคใช้ระบบ e-donation อ๋อนะครับก็เป็นข้อสงสัยเนาะครับ ผู้บริจาคก็ตรวจสอบรายชื่อหน่วยรับบริจาคที่ใช้ e-donation ผ่าน rd.go.th ก็คือเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับ แล้วก็ คลิกกลับไปที่บริการอิเล็กทรอนิกส์ คลิกอีกทีนึงก็ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้เขาค้นหาให้เจอนะครับ ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ว่าเพื่อไปอะไรครับเพื่อไปค้นหาคำว่าผู้ สำหรับผู้บริจาค ต่อไปอีกครับก็ ค้นหารายชื่อหน่วยรับบริจาคที่ใช้ระบบ e-donation ก็จะขึ้นชื่อเช่นโรงเรียนบ้าน โนนขี่แห่งเนี่ยอยู่ในระบบบอนะครับก็ไปค้นหาได้นะครับ ถ้ามีซื้อในระบบแล้วก็โอเคครับสามารถบริจาคได้เลย นะครับ แต่ว่าโรงเรียนบ้านและลมโพก็ยังต้องการอยู่ด้วยครับเด็กนะ จะได้จักล้านหนึ่งครับอยู่ที่โดมครับพี่น้อง คำถามต่อมาบางทีครับข้อสงสัยนะผู้บริจาคจะตรวจสอบข้อมูลการบริจาคตัวเองอย่างไรก็ไม่ยากครับ เหตุคือเก่าเหมือนเมื่อกี้แหละครับเข้าไป นะครับเข้าสู่ระบบ นะ ผู้บริจาคเข้าสู่ระบบโดยใช้รหัส ผู้ใช้รหัสผ่าน เช่นเดียวกับ การไปยื่นแสดงรายการภาษีเงินได้ผ่านอินเทอร์เน็ตอ๋อนี่ก็ username แล้วก็ password ตัวเดียวกันนะครับที่เราเคยยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ที่เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับนี่นะ เราทั้งเคยก็ต้องติดต่อกรมสรรพากรนะครับให้กับประเทศไทยนะครับ เมื่อไปเช็คแล้วเข้าระบบแล้วมันจะแสดงข้อมูลให้เห็นเลยนะครับว่า เราบริจาคกี่บาทวันไหนนะครับรับบริจาคให้ใครครับนะช่องทางบริจาคเงินสดหรือว่าทาง ผ่านธนาคาร พาณิชย์นะครับ ก็เบิ่งดีเช็คได้ครับเช็คได้ ต่อไปครับกรณีผู้บริจาคไปบริจาคกับหน่วยงานหน่วยรับบริจาคที่ไม่อยู่ในโครงการและได้รับใบอนุโมทนาเป็นรูปกระดาษ จะยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนหรือไม่โอ้คำถามที่ดีนะครับตรงนี้ก็คือ สำหรับการบริจาคในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับปี2561เนี่ยผู้บริจาคสามารถนำหลักฐาน บริจาคในรูปแบบกระดาษนี่นะครับที่ออกโดยหน่วยงานรับ บริจาคที่ไม่ได้ในโครงการเนี่ยมาขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ครับพี่น้องครับ ปีนี้ยังอนุโลมนะครับเนี่ยปี61เนี่ย นะปี62บ่ได้นะครับต้องใส่ของ e-donation เด้อจำไว้ครับเพราะแล้วปีนี้ เฮ็ดหลายๆครับ บริจาคหลายๆครับปี61เนี่ย ได้เป็นกระดาษได้อยู่เนาะ แต่สรรพากรเขาก็มีความรัดกุมรอบคอบเลยครับเดี๋ยวนี้นะครับนะ ก็ช่วยกันทำบุญก็หน่วยงานสถานศึกษาหน่วยงานโรงพยาบาลนี่นะครับนะ ไม่นักร้องคนวิ่งคนบริจาคอะ บ่ได้ ลดหย่อนนะครับบางคนบ่ได้ใบหยังนะครับนะแต่ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลครับ นะบริจาคให้โรงพยาบาลนี่นะ จัก100 ล้าน ครับ ก็ฝากข้อมูล เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องใหม่ครับนะในการ ที่จะจัดเก็บภาษี หรือลดหย่อนภาษีลดหย่อนภาษี นะครับสำหรับคนที่มีรายได้ ประจำปีนี้สูงนะครับก็ต้อง คืนกำไรสู่สังคมนะครับก็คือ บริจาคทำบุญแล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีครับนะ มันก็แลกเปลี่ยนกันนั่นแหละครับ นะครับโอเคครับ ก็ สาระดีๆเนื้อหาดีๆถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามให้นำนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับจากพ่ออนักคิด นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ